อ่าค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวเช้าหัวเขียวกันต่อนะคะ
ค่ะ
เรายังคงตามประเด็นปมการสังหารเหตุโศกนาฏกรรมที่จ่าจักรเนี่ยตัดสินใจแบบนั้นไปกราดยิงผู้บริสุทธิ์ปมเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรหลายคนก็ตั้งคำถามนะ
ค่ะ ใช่น่าสนใจนะคะซึ่งเราก็ได้มีโอกาสนะคะไปพูดคุยนะคะกับคนที่ถือว่าเป็นคนสนิทของจ่าจักรแล้วก็เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้ก่อนหน้านี้หลายสำนักมีการนำเสนอแหละว่าต้นตอเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเรื่องเงินกู้บ้านกู้สหกรณ์กู้ธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าวันนี้เรามีรายละเอียดที่มันลึกมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อ่า อ่า อ่าคุณผู้ชมทีนี้ปฐมบทเนี่ยเกิดจากสลิปเงินเดือนเลย
ค่ะ
มีคนซึ่งเป็นคนสนิทของจ่าจักรเนี่ยไปเปิดดูสลิปเงินเดือน
อืม
ปรากฏว่าเงินเดือนแต่ละเดือนเนี่ยคือเงินเดือนของจ่าจักรเนี่ยประมาณ สองหมื่น แต่เงินที่ได้รับเพื่อมาใช้จ่ายหนึ่งเดือนเนี่ยประทังชีวิตจริงๆเหลือเงินสักประมาณหกร้อยกว่าบาท
ค่ะ โอ้แสดงว่าหักนู่นนี่นั่น
หักเยอะมากแล้วสุดท้ายจ่าจักรเนี่ยแหละค่ะก็เลยเดินหน้าทวงเงินอย่างจริงจัง
ค่ะ อืม
ทวงไปทวงมาก็ไม่ได้สักที
ใช่ค่ะและเรื่องราวทั้งหมดนะคะหนึ่งในเงินที่ทวงเนี่ยก็คือเงินจากการไปกู้เพื่อที่จะซื้อบ้านคือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะจากจากก่อนหน้านี้ก็คือเงินไม่พอใช้แหละพอเงินไม่พอใช้คนเราก็จะต้องไปหยิบยืมจากจุดต่างๆทีนี้มันทำให้เป็นลักษณะของเบี้ยหัวแตกพอเบี้ยหัวแตกจ่าจักรก็อยากจะยืม
ใช่ อ่า
ธนาคารหนึ่งธนาคารธนาคารกอไก่แล้วกัน
ค่ะ
ยืมเพื่อที่จะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาจ่ายหนี้ที่มันเป็นหนี้หนึ่งสองสามสี่รวมเป็นหนี้ก้อนเดียว
ใช่
และหลังจากนั้นนะคะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาผู้พันซึ่งถือว่าจะต้องเป็นคนเซ็นรับรองในการกู้เงินนี้ตามความคิดของจ่าจักร
ค่ะ
หลังจากผู้พันได้ข้อมูลนั้นว่าจ่าจักรเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงิน
อ่า
จะไปทำการกู้เงินที่ธนาคารกอไก่
อ่า
ผู้พันก็เลยนำเสนอว่า มีอีกหนึ่งวิธีนะที่น่าจะแก้ปัญหาได้ก็คือการมีบ้านเป็นของตัวเองถามว่าการมีบ้านของตัวเองมันจะแก้ปัญหาได้อย่างไร
ค่ะ
การมีบ้านของตัวเองคือบ้านเนี่ยที่ผู้บังคับบัญชาท่านนี้ผู้พันเนี่ยรวมถึงแม่ยายเนี่ยทำธุรกิจอยู่ตั้งราคาไว้ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทก็เลยเสนอจ่าจักรจ่าจักรนั้นไปกู้ธนาคารสิเอาวงเงินสองล้าน
อ่า อ่ากู้เกินราคาบ้าน
เอา กู้เกินกู้เกินไปห้าแสนบาทหนึ่งล้านห้าแสนบาทเอามาจ่ายค่าบ้านและก็จะได้มีบ้านของตัวเองด้วยและหลังจากนั้นก็จะมีเงินส่วนเกินไงห้าแสนบาท
อ่า ค่ะ เอาไปใช้จ่ายเอาไปใช้หนี้
เอา ใช่ค่ะเอาไปใช้จ่ายได้เอาไปใช้หนี้ได้จ่าจักรเห็นแบบนั้นก็เลยคิดว่าข้อเสนอนี้มันมีประโยชน์ก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้โดยผู้ที่ออกตัวเป็นคนดำเนินการให้คือแม่ยายของผู้พันเป็นคนเดินเรื่องเอกสารให้ทั้งหมดโดยมีผู้พันเป็นคนเซ็นรับรองเวลาเรากู้บ้านนึกภาพนะคะจะต้องมีคนเซ็นรับรองเรื่องเกี่ยวกับการทำงานหลังจากนั้นซื้อบ้านได้สำเร็จกู้ได้สำเร็จเกิดส่วนต่างขึ้นมาละ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า
ส่วนต่างห้าแสนบาทจำนวนนี้มันเกิดขึ้นมาจริง
ค่ะ
แม่ยายของผู้พันเก็บส่วนต่างนี้ไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วในฐานะผู้ดำเนินการกลางปีที่แล้วอ่ากลางปีที่แล้วหลังจากดำเนินการเสร็จเรียบร้อยเกิดการทวงถามเรื่อยมานะคะและในช่วงที่ถึงทวงถามอาจได้คืนมาละสี่แสนบาทแต่มันเหลือนะ
ประมาณกลางปีที่แล้วค่ะ ค่ะ
มันเหลือหนึ่งแสนบาท
เออหนึ่งแสนบาทไปไหน
เออหนึ่งแสนบาทไปไหนนะคะเกิดการทวงถามเรื่อยมาหลายครั้งแม่ยายเนี่ยนะคะให้เหตุผลกับจ่าจักรว่า ให้นายพิทยาไปแล้วคือตอนนี้เรายังไม่แน่ใจนะว่านายพิทยาเนี่ยมีหน้าที่อะไรแต่ถือว่าเป็นคนสนิท
พิทยาเนี่ยมาเป็นคนสนิทของแม่ยายของผู้พันคือถ้าเกิดว่าตามรายงานข่าวพิทยาคืออดีตทหารพรานที่ถูกให้ออกจากราชการเนื่องจากว่าไปมีคดีฉ้อโกง
อืม
แล้วกลายมาเป็นคนสนิทของแม่ยายของผู้พัน
ค่ะ
ทีนี้แหละ แม่ยายซัดทอดไปว่า หนึ่งแสนบาทอยู่ที่พิทยาจ่าจักรก็เลยไปทวงจากพิทยา
อืม ใช่
พิทยาทยอยให้ทีละห้าร้อยทีละพันจนกระทั่งครบ หนึ่งหมื่น บาท
อ่า
ทีนี้มีส่วนต่างอยู่ที่พิทยาอีก เก้าหมื่น
อ่าใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้นับไปนับมานะคะสุดท้ายแล้วตอนนี้ปมสุดท้ายแล้วมันเหลืออยู่ เก้าหมื่น บาทและ เก้าหมื่น บาทนี่แหละมันเป็นปัญหาเพราะว่าไปทวงถามพิทยาทวงถามเท่าไหร่ก็ไม่ได้และพิทยากลับซัดทอดย้อนกลับไปบอกไม่ได้อยู่กับผมอยู่กับแม่ยายและข้อมูลมันกลับไปกลับมาแบบนี้ทำให้จ่าจักรเริ่มละเริ่มมีความสับสนว่าสรุปสุดท้ายแล้วเงิน
ค่ะ
เก้าหมื่น บาทของผมอยู่ที่ไหนก็เลยการเกิดการนัดคุยนัดเจรจาขึ้นในวันเกิดเหตุ
ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ใช่ค่ะอ่ะข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นแต่ ในช่วงเหตุการณ์เนี่ยเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังอีกทีนึง
ทีนี้ปมที่น่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยตามแหล่งข่าวที่ได้มีโอกาสบอกเล่าให้เราฟังนะคะซึ่งนี่เป็นข้อมูล คนใกล้ชิดของคนร้ายที่บอกเล่ามานะคุณผู้ชมเราก็พยายาม
ค่ะ
balance ข้อมูลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้จ่าจักรโกรธมาก ก่อนวันเกิดเหตุสามวันเนี่ยจ่าจักรได้มีโอกาสไปคุยกับผู้พันซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาที่ห้องทำงาน
ค่ะ
และปรากฏว่าวันนั้นทะเลาะกันแรงมากขึ้นมึงขึ้นกูแล้วถึงขั้นว่าอันนี้ตามแหล่งข่าวบอกมานะคะถึงขั้นว่ามีทหารน่ะเป็นทหารเกณฑ์ได้ยินบอกว่าผู้พันเนี่ยพูดกับจ่าจักรว่าโทษนะคะมึงเป็นใคร
อ่า
กูเป็นใคร
ค่ะ
คนอย่างมึงจะมาทำอะไรกูได้กระจอกยศแค่นี้ประมาณนี้นะ
อ่า อ่า ค่ะและถามว่าทำไมถึงจะต้องไปพบผู้พันและต้องบีบคั้นผู้พันแบบนั้นก็เพราะว่าจ่าจักรอยากจะให้ผู้พันเป็นตัวกลางไง
ค่ะ
ในการทวงเงินคืนกลับคืนมา เก้าหมื่น บาทเนี่ยเพราะว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับแม่ยายของผู้พันเนี่ยนะคะอยากให้ผู้พันเป็นตัวกลางหน่อย
อืม
จะได้เงิน เก้าหมื่น กลับมาแต่สรุปสุดท้ายพูดคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ทะเลาะกันในห้องทำงานอย่างที่คุณรสรินได้พูดไปเนี่ยนะคะข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะเราได้มาจากคนใกล้ชิดจ่าจักรและอีกหนึ่งข้อมูลก็ไปถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านบ้านที่เป็นธุรกิจเล็กๆเนี่ยนะคะของทั้งผู้พันเองแล้วก็แม่ยายของผู้พันเองมันเกิดขึ้นจริงไหมมันเป็นธุรกิจลักษณะแบบไหนชื่อคุณแต๋วและคุณแต๋วเนี่ยก็เป็นคนปล่อยเงินกู้แถวนั้นด้วยนะคะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ฟังเสียงคุณแต๋วค่ะ
ค่ะ
แบบว่าเราซื้อเขา แล้วเขาก็ไปจัดสรรกรม กรมสวัสดิการเห็นไหมไอ้ที่กรุงเทพแล้วเขาก็จำนองแล้วก็หลวงเขาก็มาสำรวจเขาก็เอาเงินให้เราแบบว่าเราซื้อ ล้านห้า หลวงเขาก็จะคืนให้เราอีกห้าแสน
เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆแล้วอ่ะเงินที่หลวงคืนมาจะต้องถึงน้องแต่มันไม่ถึงมันก็เลยเป็นปมปัญหาที่ทำให้น้องไปยิง
นี่แหละค่ะคุณแต๋วซึ่งเป็นคนในพื้นที่ยืนยันว่ามันมีแบบนี้ขึ้นจริงซึ่งไปกู้เงินแล้วมันจะมีเงินทอนมันจะมีส่วนต่างคุณแต๋วบอกจริง
คือคนใกล้ชิดจ่าจักรเนี่ยซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่จ่าจักรไปปรึกษาด้วยเนี่ยนะคะบอกว่าไอ้ลักษณะการที่ผู้พันแล้วก็แม่ยายผู้พันเนี่ยให้ทหารไปกู้แล้วกินเงินทอนส่วนต่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หกรายจ่าจักรเป็นรายที่เจ็ดนะ
เคยเกิดขึ้นแล้ว
เมื่อวานนี้ฉันได้มีโอกาสเห็นรายชื่อของทหารที่ที่ถูกกระทำแบบนี้ด้วยแต่ทุกคนเนี่ยได้รับเงินทอนครบแล้วยกเว้นจ่าจักร
อ๋อ ค่ะ ค่ะอ่านั่นแล้วก็เป็นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นข้อมูลนะคะย้ำว่าเป็นข้อมูลที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่จะจากไว้ใจแล้วก็ไปปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเงินแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเงินที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทีนี้ข้อมูลเราก็นำเสนอพยายามจะนำเสนอทั้งสองฝ่ายนะคะนั่นเป็นข้อมูลจากทางคนใกล้ชิดของจ่าจักรได้ให้เอาไว้เนี่ยนะคะอีกฝากฝั่งหนึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีการสูญเสียเช่นเดียวกันนะคะและมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์นี้เพราะว่าเป็นจุดแรกที่เกิดเหตุกราดยิงขึ้นมา
ใช่
ทีมข่าวของเราไปสอบถามนะคะพันเอกณฤพลมิตรจันทร์เป็นสามีของนางอนงมิตรจันทร์ผู้เสียชีวิตก็คือแม่ยายแม่ยายของผู้พันเนี่ยนะคะ เล่าให้ฟังแบบนี้ประเด็นบอกว่าจ่าสิบเอกจักรพันธ์จ่าจักรเนี่ยตัดสินใจก่อเหตุเรื่องแรกอันนี้เป็นการคาดการณ์ของพ่อตานะคะ
ค่ะ
เรื่องแรกน่าจะเป็นเรื่องค่าในหน้าค้าบ้านพร้อมที่ดินแล้วก็ยืนยันด้วยเมื่อสักครู่นี้เราเล่าให้ฟังว่ามันมีปัญหาเรื่องเงินส่วนต่าง สี่แสน
อ่า
ห้าแสน บาทเอาไปถามพ่อตาพ่อตาบอกว่ายืนยันว่าเงินทอนเงินทอนส่วนต่างจำนวน สี่ถึงห้าแสน บาทคืนคู่กรณีไปเกือบหมดแล้วเหลือเพียง ห้าหมื่น บาท
อ๋อ
อ่าคือข้อมูลฝั่งนู้นบอกว่าเหลือ เก้าหมื่นแต่ข้อมูลฝั่งนี้บอกเหลือ
ค่ะ
ห้าหมื่น
ค่ะ
และ ห้าหมื่น นี้ให้คืนไปกับนายหน้าซึ่งก็คือนายพิทยาไปแล้วฝั่งนี้บอกแบบนี้นะเนื่องจากผู้ก่อเหตุรู้จักกันก็ให้ไปทวงเงินกันเอาเองบอกแบบนี้ส่วนตัวคาดว่าผู้ก่อเหตุอาจจะคิดว่านางอนงซึ่งก็คือแม่ยายโกงเงินนี่คือข้อมูลฝั่งครอบครัวผู้สูญเสียนะคะเอาฟังเสียงพ่อตาหน่อยค่ะ
นางอนงพูด บอกบอกให้ บอกนายหน้ากับ ผู้ก่อเหตุว่าคุณไปคุยกันเองเพราะว่าฉันได้จ่ายหมดแล้วค่า ค่านายหน้าก็จ่ายให้แล้วค่าคืนคืนกับลูกค้า คนยิงอ่ะคนซื้อน่ะ ก็คืนหมดแล้วแต่ทำไมว่ายังเหลืออยู่ห้าห้าห้าหมื่นที่ว่าน่ะคุย
พ่อตาให้ข้อมูลอีกหนึ่งอย่างนะคะบอกว่าอีกหนึ่งสาเหตุคิดว่านะเพราะว่าวันนั้นไม่ได้อยู่ด้วยไงไม่ได้เข้าไปร่วมวงสนทนาวงเคลียร์ต่างๆเนี่ยนะคะ
อ่า ค่ะ
บอกว่าน่าจะเป็นข้อพิพาทระหว่างพันเอกอนันทโรจน์ลูกเขยกับ จ่าจักร เพราะว่าได้มีการร่วมกับนายพิทยาเอารถยนต์ที่พันเอกอนันทโรจน์มีชื่อเป็นผู้ค้ำประกันไปจำนำในราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทและทีนี้มันมีปัญหาเรื่องเงินกันจำนำแต่ไม่เอาไปจ่ายพันเอกอนันทโรจน์ก็เลยบอกว่าไปไถ่คืนมาเพราะถ้าไม่ไถ่คืนมาฉันจะเป็นผู้เดือดร้อนเพราะฉันเป็นผู้ค้ำประกันฟังเสียงพ่อตาค่ะ
ค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือรวมหัวกันเลยแหละในกลุ่มเนี้ยมันเอารถเนี่ยไปจำเขาอีกทีนึง
รวมผู้ก่อเหตุรวมหัวใครฮะ
กับไอ้คนยิงเนี่ยกับนายหน้าเนี่ยเพราะเป็นรถของนายหน้าเพราะคนตายเนี่ย จัดไฟแนนซ์ให้ นายหน้าเป็นคนผ่อน เป็นจัดไฟแนนซ์ให้โดยผู้พันเนี่ยเป็นผู้ค้ำให้ก็รีบมาคุยผู้พันบอกผมเป็นผู้ค้ำนะผมจะลำบากนะ
คือเดิมทีเดียวเนี่ยจ่าจักรแกตั้งใจที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาฉ้อโกงกับ แม่ยายของผู้พัน
ค่ะ
ก็เลยไปปรึกษาเพื่อนคนหนึ่งซึ่งจบนิติศาสตร์รามาแต่เพื่อนบอกว่าในสัญญาเงินกู้เนี่ยคุณไปกู้กับธนาคารซึ่งธนาคารเนี่ยก็ร่วมกับกองทัพบกเป็นสวัสดิการของกองทัพบกเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
สัญญาเงินกู้ระบุว่าคุณเป็นหนี้สองล้านมันไปทำอะไรเขาไม่ได้ก็มันถูกต้อง
อืม อ่าอ่า
ตามสัญญาเงินกู้
ตามกฎของธนาคารแล้ว
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยหาทางออกไม่ได้สุดท้ายเนี่ยพอไม่ไม่ยอมคืนก็เลยกลายเป็นก่อเหตุแบบนี้
อืม ค่ะ
แล้วเดิมทีเดียวเนี่ยอันนี้เนี่ยเพื่อนที่ได้มีโอกาสพูดคุย กับจ่าจักรตอนที่จ่าจักรเนี่ยก่อเหตุแล้วนะ
อืม
ก่อเหตุกราดยิงแล้วจำได้ใช่ไหมคะว่าเขามีการอัพเฟซบุ๊กเป็นระยะ
ใช่ใช่
คือเดิมทีเดียวเนี่ยจ่าจักรเนี่ยตั้งใจว่าจะก่อเหตุณบ้านจุดเกิดเหตุคือยิงสามคน
อืม
นายพิทยาผู้พันแล้วก็แม่ยายของผู้พัน
ค่ะ
แล้วหลบหนีไปหาคุณแม่ที่ชัยภูมิไปกราบเท้าคุณแม่แล้วตั้งใจว่าจะยิงตัวเองตายแต่ปรากฏว่าถูกไล่ล่าซะก่อนก็เลยหนีไปที่ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันแล้วกลายเป็นเหตุสลดนี้ขึ้น
อ่า อืม ก็เกิดการบานปลายขึ้น
ใช่ค่ะ